เรื่องราวการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้ามีบันทึกเอาไว้ทั้งในพระวินัยปิฎก และในพระสูตร ทั้งสองแห่งนั้นมีลำดับเหตุการณ์เริ่มต้นแตกต่างกัน ในพระวินัยปิฎกเริ่มจากตอนที่ตรัสรู้ใหม่ๆ หลังจากเสวยวิมุตติสุข1 สัปดาห์ พระองค์ได้เสด็จออกจากสมาธิ แล้วทรงพิจารณาปฏิจจสมุปบาทที่ได้ตรัสรู้นั้น ตลอดเวลา3 ยามแห่งราตรี เมื่อสิ้นระยะเสวยวิมุตติสุข7 สัปดาห์แล้ว เมื่อปรารภการที่จะประกาศธรรมะแก่ผู้อื่นต่อไป ทรงพระดำริว่า ธรรมที่เราได้บรรลุแล้วนี้เป็นของลึกซึ้ง เห็นได้ยาก รู้ตามได้ยาก กล่าวคือ อิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทและนิพพาน ในฝั่งพระสูตรเริ่มจากพุทธดำริที่เป็นเหตุให้ออกผนวช การเสด็จออกผนวช การศึกษาในสำนักอาฬารดาบสและอุทกดาบส การบำเพ็ญและการละเลิกทุกรกิริยา การกลับมาเสวยพระกยาหาร แล้วบรรลุฌาน และตรัสรู้วิชาสาม ต่อจากนั้นก็มีพุทธดำริที่จะไม่ประกาศธรรม ซึ่งมีข้อความตรงกันกับในพระวินัยปิฎกว่า เป็นเพราะความยากของธรรมะที่ได้ตรัสรู้ คืออิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาท และนิพพาน สรุปแล้วพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร ผู้ที่ถือเอาความในพระวินัยปิฎกและพุทธดำริที่จะไม่ประกาศธรรม ย่อมตอบว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ปฏิจจสมุปบาท ส่วนผู้ที่ถือเอาความในพระสูตร เฉพาะตอนที่ทรงตรัสรู้วิชาที่สาม คืออาสวัคยญาณ ย่อมตอบว่า พระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่จึงหลุดพ้นจากอาสวะ ปฏิจจสมุปบาทเป็นเนื้อหาสำคัญของอริยสัจสี่ และอริยสัจสี่ก็มีความหมายครอบคลุมปฏิจจสมุปบาท ดังนั้นทั้งสองคำตอบจึงถูกต้องทั้งคู่ แม้จะมีความหมายพิเศษและมีขอบเขตกว้างขวางกว่ากันในบางแง่ก็ตาม